สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคน <laughs> มาหาอำมาลาแล้วพี่น้องก็ได้ไปกลนมันมื้อเดียวหนึ่ง มื้อนี้ก็พักเบรก น้องๆ ก็พักคือกันว่าเพิ่นสิมาเจาะน้ำบาดาล
มาแล้วให้ขนมนะมัน
สบายดีจ้า อันนี้ก็หากนมาแต่ซื้อของ เรามาได้ปากซอง แต่ก็สิได้ไปอีกได้ดิ ใส่แล้วสิไป พวกเธอบ่ได้ไปแล้ว <laughs> สิไปเบิกยอดเงินผ้าป่ามาจ้า
แล้วก็แล้วล้างถ้วยอยู่วัด
แล้วก็ไปโซพุงอะยะอยู่เทิงพุ้นน่ะ สะปัดพุงใหญ่แท้
เขียนรายชื่อใหม่เด้อ คนที่หลักพันให้เป็นเจ้าภาพเบิด
ก็เป็นประธานใหญ่เด้ สบายดีน้องทิพย์ มื้อนี้เฮาก็สิมาเตรียมงานพี่น้องเอ้ย หลายอย่างว่าสิเป็นเครื่องกองบอกกองบุญ นางว่านาสิตบแต่งรถแห่กองบุญพร้อมเด้นี่ รถไถนะครับ มาให้อยู่หน้าพี่เด้อ ผมไม้พี่ หน้าบ้านพี่
ล้างถ้วยถูวัดหากันแล้ว แล้วก็มา โดย
ไปเตรียมเลย ทางวัดก็เตรียมเลย
แม่น
ของดีมาลา
เออ
โอ้ย สองสามสาปีอัก เอ้า อันประจันประทายกบประแดงข่อย
ของดีคืออีหยัง
สบายดี โอ้ย
เออ อำลาได้ยังของดี
แน่มาถามงูมากินเบิดครับ
กูเคี้ยวเคี้ยวกูก็เดียววันนี้
แล้วจัดโต๊ะจัดตั้งอยู่สิมาพี่
อ๋อ เข้าโต๊ะลงเลยอยู่วัดนะ
เอาลงแล้วท่านได้ตั้ง
นี่
ว่าเป็นวินเลยนี่นะ
ยังไปปากช่อง
เขาให้ลงฮับแขกจังหวะฮอดตอนทอดแล้วสิลอยมา
อ๋อ เป็นแผนกฮับแขกอยู่วัดบ่
โดย
เออ ก็สิบ่ได้เต้น สิบ่ได้ฟ้อนนำแล้ว
ให้น้องทิพย์นี่แหละมา
สิบ่ได้ฟ้อนแห่ผ้าป่านำแล้ว มื้ออื่นน่ะ ไอ้บ้านเฮามีดอกดาวเรืองหลายอยู่บ่ มีผู้ใดปลูกดอกดาวเรืองหลายอยู่บ่ มื้ออื่นน่ะสิมีขายอยู่ปากซองเนาะ เพราะว่ามันมื้อฮื้อวันศีลหั่นเด้ มื้อฮื้อวันศีลแล้ว ไอ้อะไรได้สัก คันมักเบงนั่น สั่งเอาก็ได้ คันบ่อยากเฮ็ดนะ เอ้า เขาเฮ็ดบักหลายๆ หนึ่ง
เขาใส่หมู
สิอึดบ่เขาขายอันละ 10 เท่าใดเฮ้ย คันมักเบงน้อยยังคู่ละ 10 พัน สำหวายทัดโผน อันใหญ่ก็น่าจะประมาณ
ยิบมื้ออื่นบ่แม่เฒ่า
ประมาณ 50-60 พันนี่แหละมั้ง
มื้ออื่นแล้วจ้าจะสิเอามายิบ
ใส่อันดอกดาวเรืองหลายๆ เด้อ
แต่ก็ยิบทรงธรรมดานี่แหละ แล้วก็เฮาห้อยดอกดาวเรืองพันเอา มันจะงาม ไปซื้อมื้ออื่นอยู่ปากซอง เพราะมันใกล้วันศีลมีขายอยู่ดอก ฮะ ดอกบัวมีบ่ล่ะ เอาดอกบัวขั้นกลางอะดิ กำลังมาเตรียมงานกันอยู่พี่น้องเอ้ย คนก็เต็มนี่แหละจ้ะ
โอ้ กันที่เขียดเขายังว่ามันงาม
เขียดน้อยนะ
เขียดน้อย
เฮ็ดหยังกิน
ถืกจังหันเนี่ยเขาเฮ็ดปลา ยังเมือเอาหน่อไม้
กองบุญก็สิได้ตั้งอยู่เฮือนเฮา แล้วก็แห่ลงตอนเช้าพี่น้อง
ให้เขาอัน
เริ่มแห่ตั้งแต่ 8 โมงเช้า ก็สิเป็นขบวนกลองยาว เสียงพิณนะพี่น้อง
กลองยาวบ่ กลองยาวบ้าน
เอามาแต่บ้าน เฮ็ดหยังกินเจ้าขา
กินลาบปลา
ลาบปลาหยัง
ปลาเพี้ย
ปลาคือได้ปลาเพี้ย คือได้ปลาน้ำคลองมากิน
อันบ้านนี้ บ้านอะไร บ้านขี้มูลเอามาขายฮะ เฮ็ดมัน
เขาขายโลเท่าไหร่
200
เออ อยู่บ้านอะโลละ 150 เขาได้กำไร 50 บาทต่อโลพุ้นเนาะ
แม่น ค่าน้ำมันเขาเนาะ
เป็นตาไปเฮ็ด เป็นตาเฮ็ดธุรกิจขายแท้บัดนี้เฮ้อ ปลานี่เฮ้อ
โอ้ย แม่น
ตู้บ่วงมันคาเด้ มันบ่เอาเข้า มันสิเข้าได้
ทางนี้ก็สิมาเฮ็ดหยังคะ
สามโตตรงเด้อ
ขอหวยค่ะ
สามโตตรง
ขอหวย
สวัสดีจ้า
เวลาก็ใกล้สิเบิดแล้ว
ดอกออกจักช่อเฮ้ย สองช่อหรือสามช่อ
เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็บอกเลขเด้อ
สอง
สาม พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำอันสามตัวตรงๆ พอได้กับข้าวกับน้ำให้สู่เขาเจ้ากินในมื้องาน
แม่น
เจ้าแม่เจดีย์ เจ้าพ่อเจดีย์เอ้ย ต้นเจดีย์มันกำลังออกดอก
สองดอกปะ
เฮงเฮงเฮงปังปังปัง สามโต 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 ตรงตรงตรง เสียบใส่บ่เสียบสิมาเสียบหม่องยอดนี่แหละ มันจังสิได้เฮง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 
เสียบบ่อนง่ามึงนั่นนะ ในแขนมึงนั่น ไปตาเบิ่งง่ายสุดแล้วนะ เออ นั่นแหละ
นี่เนาะ
เออ เสียบตรงๆ เด้อ มันสิคุ เออ นั่นแหละ เบิ่งง่ายสุดแล้ว พี่น้องมาลุ้นนำกันว่าสิเข้าอีกบ่คะ ของวัดใดก็บ่เข้าจักเทื่อ
มีสามชิ้นแต่หยิบตัวนี้
วันนี้เข้าแน่
เอาอันเดียวแหละเฮ้ย จุดละจุดอันเดียว
สามตัว
ได้บ่ได้ก็เขาซื้อบ่เปลืองได้ มันเลขตัวเดียว
แต่ละงวดก็
20 บาท
พอได้แต่ลุ้น
จะซื้อละ 20 บาท 113 นะ ป่า ผู้ใดก็อยากถามยอดผ้าป่า ยอดผ้าป่ายังบ่ได้ไอ้ดีอยู่ ยอดมันยังมาหลายทางเนาะเฮ้ย ยอดเงินนอกอีก ละการมื้ออื่นก็ยังมื้อแห่ยังสิได้ไลฟ์สดอยู่ ผู้คนก็สิมองข้ามอันนี้เด้อเฮ้ย สิถามแต่ยอดผ้าป่า เลขบัญชีนะ ผู้ใดก็ขอ ผู้ใดก็ขอเลขท้ายบัญชีนะ จะมันสิออกบ่จัก
เลขหยัง เลขท้ายบัญชีเธอ
441
41 นะ
41
441 ภาษามอง ผู้ใดก็เห็นเพอเจอเพอเจอ ภาษาลืมซะลืมเห็นซะ มันมักออกได้ พวกเลขที่เขามองข้าม ผู้ใดก็อยากได้ยอดผ้าป่า ยอดผ้าป่าไปซื้อ
นี่แหละ เจ้าแม่เศรษฐีใส่
ยอดผ้าป่ากะสิบอกพี่น้องคร่าวๆ เด้อพี่น้อง อาจจะถึงหลักหก ประมาณ 150,000 ถึง 160,000 นี่แหละตอนเนี้ย
ยังมีเขาอยู่ แต่ว่าบ่ได้จด ยังบ่ได้จด มื้อแลงเขามาใส่เขาจด ไล่เลี่ยจดลง
เอาใหม่ จดใหม่ เพราะว่าเฮาสิ
แม่น
จดมื้อไลฟ์สดอะ มันก็เป็นเท่าใด เป็น 200-300 รายชื่อเนาะ
แม่น
เฮาก็มาจดเรียงใหม่ เพื่อเพิ่นอ่านเด้ เพิ่นจะได้อ่านง่ายหั้นนะเฮาจดเรียงลำดับตามไอ้ประธานใหญ่ก็อยู่บนสุดจังซี่
แม่น
พวกไอ้
สำหรับพวกนางน่ะจะ
ประธานใหญ่ก็หลาย
อาจจะอ่านบ่ครบหรือพี่น้อง เพราะมันหลายคน
มันก็สิมีตกหล่นได้ เพราะว่ามื้อไลฟ์สดกับบางคนมันก็บ่ได้ประสงค์ออกนามมันเด้
แม่น
ผู้ออกนามก็มี ผู้ประสงค์ออกนามก็มี บางทีก็ชื่อก็สิซ้ำกันก็มี เพราะว่ามันแอดมินผู้เดียวเนาะ จดผัดมันผัดข้อความแบบรัวๆๆนะ แล้วก็มีทักอินบ็อกซ์มาใหม่อีกก็มี มันก็อาจจะมีผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เฮ็ดบุญก็จะได้ก็เป็นบุญเบิดแหละพี่น้อง
โดย
ยก มาลุ้นหวยนำกันพี่น้อง กำลังลงตัวเลข จักว่าเพิ่นสิให้บ่จัก เฮาเฮ็ดบุญหลายเด้อเฮ้ยเด้อ
อ่ะ ก็จนออกดอกออกช่อ
เออ บุญก้อนใหญ่ได้
ขนลุก ผู้ใดก็ขนลุกขนพองนะคะ สา สิไป บุสาวงกว้างพร้อมนะคะ บ่แม่นสาแต่ในบ้าน
บารมีเจ๊อำมาลา
กากีนไลฟ์สดอันแผ่บุญแผ่กุศลกับญาติโยมพี่น้องได้ปังหั้นนะ ได้หลาย เออ ได้หลักแสนว่าเขาว่าสาว่าซั่น เออ นางน่ะตายไป นางก็สิเป็นนางฟ้านางสวรรค์เขาว่า เออ แต่สิเป็นเป็นขี้เถ้านะพี่น้องเอ้ย
นางได้บุญหลาย
เออ ไผก็บ่ฮู้
ก็เฮ็ดไปแหละ เฮ็ดเพื่อสังคมเนาะเฮ้ย เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็ได้ เดินสายทำบุญเพื่อสังคม
ซ้ำว่านางได้ชีวิตใหม่ นางตายมานี่สามสี่เทื่อเลย
หลุดลบ
บ่เลย ตายบ่เลย อ๋อ
ตายฟื้นหลายเทื่อแล้วได้ชีวิตใหม่ ก็เลยรุ่ง
ชีวิตใหม่
เบิ่งเลขก่อน เบิ่งเลขก่อน
ในใส
ใสคือบ่เห็นเฮ้ย คือบ่เห็น
ในใสคือบ่
ก็ถืกแล้วฟังตัวเลขนี่แหละ มันบ่ได้ขึ้น เอาลงบักหลายคือบ่เห็น
มันเห็นได
อ้าว
ยังเฮ้ย ไปทางนั้น
ใส่จูด จูดอันครบสามดอกพุ้นบ่
เอาคือบ่เห็น
เธอผิดทาง ผิดทาง
เออ เพิ่นอำพรางไว้บ่ มันคือบ่มีเลขนะ
ขี้ถี่ขี้เหนียวแท้
คือมีตัวเลข บ่แม่นสิเป็น 10 บ่มีตัวเลขนะ บ่ได้มีได ไม้บุบปุ๊บเขาโลด หรือว่าธูปบ่ดี
เสบ่แป๊บมาจูด บ่เป่าแป๊บมันหายโชคดีดี
บอกเลขแม่นๆ ได้บ่แป๊บ ดำเข้าปื้อๆ แหล่เข้าปื้อๆ บ่มีตัวเลขเลยพี่น้องเอ้ย เอา อำมาลา มึงจุดธูปไปจังซี่ บ่มีจักโต พี่น้อง จูดก็บ่ได้จุดผิดด้านนะ ด้านหนึ่งก็บ่มีคือกันบ่ดีนะ
เสบ่แป๊บจูดให้ก็เล่นไปเล่นมา
สรุปแล้ว สรุปแล้วไม่ให้ ไม่มีเลย คือบ่ได้ เห็นสิบ่ 01 บ่
บ่อยากได้กระถางใหม่บ่ นี่กระถางน้อยๆ เนี่ย
<laughs>
สิบ่ยอม
ธูปบ่มีตัวเลข อ้าว งง
สิให้บ่าวแป๊บมาจูดๆ ให้บัดทีเนี่ย
เออ
โทรหาบ่าวแป๊บ
ต้องแล้ว ติดตามคลิปตอนต่อไปแหละพี่น้อง เพราะว่านางอำมาลาจูดบ่ขึ้นตัวเลข งงใจ
ก็นางให้ไปเลยเด้เมื่อวานนี่โอ้ย
ฉันเหรอ
001 100
อ๋อ หีฉันออก
อันเดียวกัน อันเดียวกัน อันนี้ก็ 10 เด้ บ่มีเลขจักโตก็ศูนย์ แล้วก็ธูปอันหนึ่งก็หนึ่ง
ศูนย์เนี่ย ศูนย์นะคะ
แล้วก็ 10 10
ศูนย์นะ มันศูนย์
10 ยังวะ
0110
0110
บ่ยอมแพ้
ได้บ่แป๊บไปแล้ว บ่แป๊บไปแล้ว
มาแล้ว ผู้ใดถืกเลข
คนเฮงมาแล้ว
มารับตังค่าเลขด้วยนะคะ
เฮ้ย สิบ่กินหมดบ่
เพิ่นถืกเลขยังเฮ้ย
อ้าว นกยางมาว่าเนี่ย
ถืกเท่าไหร่
ตั้งรอ
มื้อแลงจังไหน มันสิถ่า
มันเหลือชั่วโมงเดียวนี่ เขาสิปิดเลขไปแห้งฟ้าวจูดนี่
แต่ว่าต้องมีศูนย์ เอามาละ 00 เด้
แม่นสงสัยมีศูนย์นะฉันว่า
เฮ้ย
เลขขี้กันเหรอ
คู่ว่า 12 52 92 11 51 91
เลขหมา
เลขหมาเฮ้ย
ฝันสองเทื่อ ผู้หลับตาลงไปกับฝันอันเก่านะ
เลขหมาบ่ จักว่าเขาได้
มากับหมา แต่ว่า 51 นะเขาอั้นกับไปกับหมา
11 นะบ่อั้นมั้ง
51
11 บ่เอ็ด 51 นะ ตายครึ่ง
เมื่อคืนนี่จักฝันยังลืมอยู่บ่
113 ว่าซั่น
เลขลาวแล้ว บ่าวแป๊บมื้อน่ะเพิ่นฝันว่าอันกระต่ายก็ออกเนาะ มันออกอันเลขเวียดนาม เลขฮานอย
มื้อคืน มื้อน่ะฝันคักอีหลีได้ จังว่าซื้อเมื่อคืนนี่
เอาคือมีสันอยู่ทางหลัง
นี่บ่ปรับ สรุปแล้วเป็นนำธูปเชื่อบ่ ธูปเขาบ่ได้พิมพ์ตัวเลข บ่เห็น บ่เห็นเบิดสาม
เออ เธอลงสามชั่วโมง
สรุปบ่ได้อีหยังค่ะพี่น้องจ๋า
บ่มีบ่
บ่มี มันเป็นนำธูป ธูปเขาพิมพ์เลขบ่ดี อันนี้ก็จะได้อำลาพาจากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละ มื้อนี้เราก็จะได้อยู่นี่ครบทีมว่าเราจะได้เตรียมงานเนาะพี่น้อง
ซื้อรถเลขหมา
เลขหมาจบเนาะ 11 51 91
ซื้อรถไปอยาก
ซื้อซื้อมาหับเลขนะ
11 51 91 จ้า พี่น้องจ๋า
12 52 92
ใหญ่โลดใหญ่
12 52 92
เอาคือหลายแท้ จาก 11 51 91 จาก 12 52 92
หกคู่
ก็จ้าพระเอาก็จ้าใส่เลขบัญชีจะแหละ 441 จบ จ้า สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง
เฮงๆ ปังๆ กันนะเจ้าค่ะ
ซื้อรถ 11 กันจะคือ